ฝันว่าปั่นจักรยาน ฝันว่าปั่นจักรยาน ทำนายว่า ในช่วงนี้มีเกณฑ์จะได้เดินทางไกล เนื่องจากหน้าที่การงาน หรือมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยไปในที่ที่อยู่ใหม่ แต่ทั้งนี้การเปลี่ยนแปลงดังกล่าวจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ชีวิตของคุณต้องลองเสี่ยงบ้างนะคะ และคุณอาจจะต้องตัดสินใจให้มากขึ้น ซึ่งคุณมักจะเคยชินในการใช้กลยุทธ์หรือการตัดสินใจแบบเดิมๆ โดยที่คุณไม่เสี่ยงอะไรเลยทำให้ชีวิตของคุณไม่มีความตื่นเต้น หรือไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรไปมากกว่านี้ ช่วงนี้ที่คุณต้องระวัง คือการโดนใส่ร้ายป้ายสี แอบเอาเรื่องของคุณไปนินทา โดยคนที่นินทาคุณเป็นคนที่อยู่ไม่ไกลตัวคุณ ต่อหน้าคุณเขาจะแสดงความเป็นมิตร รวมไปถึงคุณและเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนอีกด้วย แต่อาจจะมีบางเหตุการณ์ที่ทำให้เขาเข้าใจคุณผิด จนนำเรื่องของคุณไปนินทาได้ ความรัก ขอให้คนโสดระวังให้ดีช่วงนี้ คนที่คุณแอบชอบอยู่เขามีเจ้าของอยู่แล้วค่ะ เลขนำโชค 2 7 8 9 หากคุณชอบหรืออยากติดตามข่าวสารใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ